สวัสดีในเมืองสตูลนะครับสวัสดีกันที่ลาดส่วนไผ่พังเจ็ดอำเภอมันนั่ง จังหวัดสตูลครับ ที่ตอนนี้นะครับนี่คือการรอต้อนรับอธิบดีกรมปกครองท่านธนาคมจงจีระครับ ตอนนี้นะครับอธิบดีกรมปกครองนะครับท่านธนาคมจงจีระก็มาถึงแล้วนะครับ ท่านก็แวะทักทายครับ เราโชลโบแล้วก็โนล่านะครับและครบผู้ที่มาต้อนรับครับ นี่ท่านเอกราชลีเซนครับผู้ว่าราชการสตูลนะครับแล้วก็พร้อมด้วยท่านนายกอบจนะครับ ทักทายเรากับนั้นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ท่านพระครูโสพลปัญญาสันนะครับให้การต้อนรับแล้วก็ นำนะครับเล่าคณะไปชมลาดส่วนไผ่ พังเจ็ดอำเภอมะนังครับ ตรงนี้เป็นกลุ่มศิลปินวาดภาพนะครับของเมืองสตูล
นะครับก็เดินมายัง บริเวณหน้า
นี่คือกลุ่มของมันนิครับ
ท่านพานุเพชรประดับนายกปาล์มพัฒนา
กลุ่มชาวมันนินะครับก็เดินทางเข้ามาเลยนะครับ
ตลาดย้อนยุคแห่งนี้ครับ ซึ่งได้เปิดทำการมาแล้ว 3 สัปดาห์ครับนี้ครับยังมีภาพครับสจทมีคนพิการและคนยาก
ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสตูลนะท่านอธิบดี กรมการปกครองและบ้านมหาดไทยกรมการปกครองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลนายกอบจ จังหวัดสตูลท่าน ปลัดจังหวัดสตูล
ที่สำคัญเลยนะครับวันนี้นะครับท่านอธิบดีกรมปกครองนะครับจะมอบ
ครับสิ่งที่จะมอบสิ่งแรกก็คือ
บัตรประชาชนให้กับชาวมันนิครับ ท่านอธิบดีนะครับมอบชุดชลบให้กับกลุ่มชลบของอำเภอมะนังครับ
ตูล
ไฮไลท์สำคัญก็วันนี้นะครับก็คือ
จำนวนทั้งสิ้นนะครับของเขาใน 29 คน
มอบบัตรประชาชนให้กับชาวมันนินะครับ
มีชาย20คนแล้ว
คนแรกนะครับก็คือ
24 คน อีก 5 คนนะครับอายุยังไม่ครบเกณฑ์
นายลีซีมานั่งครับ นี่ครับสิ่งสำคัญครับคือบัตรประชาชนครับทุกคนจะต้องมีบัตรประชาชนนะครับ
ก็ถือว่าพวกเรา ช่วยกันนะครับต้องดูแล
นี่ท่านผู้ว่าเอกราชลีเซนแล้วก็ท่าน
เพราะถ้าท่านมีบัตรประจำตัวประชาชนแล้ว ท่านก็สามารถใช้สิทธิ์
อธิบดีกรมปกครองนะครับก็มอบบัตรประชาชนให้กับนายลีซีมานั่งครับ
เหมือนกับ พวกเราทุกคนครับ ไม่ว่าด้านการรักษาช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ
คนนี้นะครับคือนายปอซีมานั่งครับ วันนี้ได้ซ่องคนนะครับบัตรประชาชนนะครับ สิ่งสำคัญยิ่งของคนไทยครับ นี่ทีมผู้สื่อข่าวเมืองสตูลครับ
ครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราช
นี่คือสิ่งดีๆในจังหวัดสตูลครับลาดส่วนไผ่อำเภอมะนังพังเจ็ด จังหวัดสตูลครับ
มีความทุกข์มากๆเนี่ย นะครับเหมือนกัน
ทุกๆวันอาทิตย์ครับ
กับสินค้าเรามีมาก